สวัสดีชาวมิถุนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สาม กรกฎาคมนะคะ คุณได้เด็กถือเหรียญส่วนเขาได้สี่ดาบ วันนี้ก็จะมีโชคลาภนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มากมายเท่าไหร่ แต่ก็เป็นพลังงานบวกที่เข้ามาเนาะ งานการนะคะ การเงินราบรื่น ความสัมพันธ์ก็ถือว่าราบรื่นนะคะเอ่อถ้ามีปัญหาก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีการให้อภัยการปรับความเข้าใจได้ แฟนได้สี่ดาบวันนี้เป็นวันที่เขาได้พักนะคะ ชิลๆนะ ไม่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอะไร ถ้าเคยมีปัญหาก่อนหน้านี้ก็คือเป็นวันที่อาจจะแก้ไขปัญหาได้เนาะ เรื่องความสัมพันธ์ก็ราบรื่นดีนะคะ มีไพ่ Free Yourself แล้วก็ In the Near Future สำหรับคู่ไหนที่ยังเคลียร์ปัญหาไม่ได้เร็วๆนี้แหละนะคะ จะได้ปลดปล่อยตัวเองแล้วก็คนรักออกจากความทุกข์ความเครียดได้ปรับความเข้าใจนะ ถ้าไม่ใช่วันนี้ก็คือเร็วนี้เนาะ คนโสดสนิทนะคะ ไปได้เรื่อยๆนะ ถ้าเจอใครก็ไม่รีบไม่ร้อนนะคะ ก็ค่อยๆดูใจกันไปนะช่วงนี้นะคะ